สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วเราออกจากบ้านป้าเวบ้านลุงชอนมา ตอนนี้เรามาถึงแคมป์แรกของเราแล้วนะคะ พอจอดรถเสร็จทุกสิ่งอย่างแล้ว ดิฉันก็จัดการหุงข้าวนะคะ แล้วก็ดูค่ะอาหารสิ่งแรกที่ดิฉันโหยหามาก นั่นก็คือปลาแดกบอง <laughs> ปลาร้าบองค่ะทุกคน ที่เห็นมีหลายถุงเพราะว่าเอามาเผื่อเพื่อนๆน้องๆที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะคะ ไข่ต้มพร้อม ผักลวกพร้อม อาหารของลุงก็เรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่เราขับรถแล้วก็แวะจอดซื้อมาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จะรับประทานอาหารกันค่ะทุกคน ต้องขอบอกเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งอาจจะคลิกเข้ามาดูคลิปของพวกเรา ครอบครัวของพวกเรานะคะ พ่อแม่และลูกๆ ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรได้ 2 ปีนิดๆค่ะ ในคลิปที่เห็นนี้นะคะ พวกเรากลับมาเที่ยวประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งโดยการทัวร์ด้วยรถบ้านของเราที่เรายังทิ้งไว้อยู่นะคะ เป็นเวลา 5 เดือนด้วยกันค่ะ
โอ้หิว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 ข้าวร้อนๆกับปลาแดกบองหอมหอม
Oh my God.
ทุกคนได้ยินลุงพูดไหม Oh my god ลุงบอก Oh my god เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวกับปลาแดกบองกับไข่ต้ม ไม่อร่อยเลย ปลาแดกบองทำเองแต่ไม่อร่อย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าลิ้นเรามันยังได้รสไม่เต็มที่หรือเปล่า ตอนนี้ก็นั่งคุยกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ตรงไหนก่อน โบรชัวร์ก็มีเยอะ ตอนนี้ยังไม่ได้ จริงๆเรา search ดูใน Google แล้วนะคะ ที่เรามาที่นี่ได้เพราะว่าเราตามรอยของคนที่เขาโพสต์ไว้ คือตั้งแต่ก่อนนู้นตอนที่เรายังอยู่ที่อังกฤษเนี่ย เราเคยบอกลุงว่าเราเอารถบ้านเรามาที่ Yorkshire Dale สักครั้งได้ไหม สักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือวิวของ Yorkshire Dale เนี่ยมันสวยมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นเนินเขาค้อยขึ้นค้อยลงสลับกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบเป็นทุ่ง แล้วก็เป็นเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันสวยมากๆนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเลือกดูอยู่ค่ะ จริงๆจะตามเขาใน Google ก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็มาเลือกดูเองอีกทีหนึ่งว่า ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ใกล้จุดไหน คือเราไม่ต้องไปตามเขาทั้งหมดก็ได้นะ เพราะว่าเขาทัวร์แบบรีบๆอะนะ คือเขาจะเลือกไปในจุดที่มันค่อนข้างจะสำคัญเงี้ย แต่ว่าของเรามันไปเรื่อยๆ ในตอนนี้นะคะ ยังไปเรื่อยๆอยู่นะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้วันที่ 28อะเราจะต้องกลับไปที่บ้านเพื่อน เพื่อไปดูคอนเสิร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ วันนี้วันที่ 8ใช่จนถึงวันที่ 28 เราก็มีเวลาอยู่เนาะ เราจะพยายามวนอยู่แถวแถวนี้แหละค่ะ North Yorkshire หรือ Yorkshire Dale แถวนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใช้เวลาในการเที่ยวใน Yorkshire Dale นะกี่วัน มันมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่เยอะค่ะทุกคน โดยเฉพาะสไตล์ที่เราชอบนะคะ ก็คือพวกปราสาท พวกที่ไม่ใช่แหล่ง shopping center ค่ะ อันนี้ลุงก็กำลังเช็คให้อยู่เพราะว่าดิฉันบอกว่าขอไปตรงที่มันมีดอกไม้ก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นปลายสปริง อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะคะ ดอกไม้ปลายสปริงเนี่ยเกือบจะหมดไปแล้วนะคะ ที่เหลืออยู่ก็เป็น bluebell ที่เป็นช่วงปลายสปริงพวก blossom ทั้งหลายเนี่ยพวกซากุระนั่นนะคะ ก็หมดไปแล้วค่ะบางที่ แต่บางที่ดิฉันเห็นยังบานเยอะอยู่นั่นแสดงว่าในจุดนั้นอาจจะโดนอากาศเย็นจัดมากแล้วก็บานช้านะคะโทษนั่งม้วนขาแล้วเหนื่อย <laughs> เมื่อยเดี๋ยวกินนะคะ
5 minutes away.
Oh really? What important?
Gorgeous gardens.
อันนี้เหรอ
Gordon's Garden. Gorgeous gardens like Thorpe Barrow.
Wow. Really? Okay. ตอนนี้ลุงเจอที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าลุง write it on.
You can go over there pretty much.
ทุกที่มันน่าไปหมดแล้วค่ะทุกคน มันเป็นสถานที่ ที่ไปเยี่ยมชมได้หมดเลย อันนี้เป็นนกฮูกนกเหยี่ยวนกอะไรทั้งหลายนะคะ เมืองนอกเขาก็โอกาสที่เขาจะเห็นมันก็น้อยอะเนาะ แต่จริงๆอะมันเยอะมากเลยนะคะพวกนกฮูกนะ ดิฉันอยู่ที่อังกฤษเนี่ย ตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ดึกๆมาเนี่ย เสียงมันจะร้องดังมากค่ะทุกคน แก๊กแก๊กแก๊ก Ripley Castle นี่ค่ะ ทุกพื้นที่น่าเที่ยวหมดเลย ทุกคนดิฉันอยากจะหอบพวกนี้กลับไปจัง ดิฉันเคยหอบกลับไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเอาไว้ที่ไหนบ้าง แล้วก็อยากจะทำคลิปประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ในแต่ละสถานที่ว่าเขามีอะไรบ้าง เอาไว้ดิฉันจะลองทดลองหอบกลับไปดูว่าดิฉันจะมีปัญญาขนไปได้ไหมเพราะว่ากระเป๋าดิฉันเนี่ยมันก็แค่ได้แค่30โลนะคะ แค่เสื้อผ้าตัวเองก็หมดแล้ว จริงๆอ่ะเอาเสื้อผ้าทิ้งแล้วก็ขนของพวกเนี้ยแทนได้ไหม Ripon Cathedral ต้องไปค่ะ เพราะว่าดิฉันพวกเราขับรถผ่าน Ripon หลายหลายรอบนะคะ ขับรถผ่านโบลตันนามสกุลของพวกเรา นามสกุลลุง แล้วก็กลายเป็นนามสกุลเราด้วย Bolton Abbey Newby Hall อันนี้ดิฉันดูในอินเทอร์เน็ตหลายรอบมาก Newby Hall นะคะ ไม่ได้มาสักครั้งเลย อันนี้อะไรอะ Black Bull in Paradise คืออะไรไม่รู้อะน่าจะเป็นร้านเหล้าหรือเปล่า อันนี้เป็นโรงหนังโรงละครนะคะ อันนี้เป็นโรงละครแต่ที่ให้ลุงจดไว้ก่อนค่ะว่าmake choice ก่อน ถ้ามันอันไหนมันไปได้ก่อนไปได้หลัง เพราะว่าดิฉันบอกว่าดิฉันอยากจะไปที่เป็นสวนดอกไม้ก่อน เพราะว่าดอกไม้ปลายสปริงเดี๋ยวมันจะไปก่อน อยากจะไปดูป่าบลูเบลนะคะ ทางใต้เขามีป่าบลูเบลที่สวยงามอ่ะดิฉันอิจฉานะคะ เอาจริงทุกคนดิฉันคิดว่าดิฉันเลือกผิดมากที่มาที่นี่ก่อน ดิฉันควรจะลงใต้ก่อน เสียดายมาแล้วอ่ะ ถอยไม่ได้แล้วทุกคน ถ้าถอยก็หยุมหัวกันแล้วค่ะทีนี้กินส้มค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ พยายามโดบวิตามินซีเยอะเอาวิตามินซีเข้าช่วยนะคะ มันเป็นส้มที่เขาปอกปอกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ปกติจะเป็นพริกเกลือนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ใส่พริกค่ะดิฉันจะต้องงดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เพื่อสุขภาพนะคะ คือเมื่อก่อนนี้ถ้ากินพริกเกลือก็ต้องใส่พริกป่น แต่ว่าอันนี้อย่าเพิ่งเลย เราขอโดบอะไรที่เป็นวิตามินซีแบบเยอะๆก่อนแล้วก็ให้ท้องมันกลับเข้าที่เข้าทางก่อน ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังสว่างอยู่ เดี๋ยวช่วงกรกฎาสิงหา ถ้าเราโชคดีเจอวันที่อากาศดีแดดดีอะแดดมันจะอยู่ยาวเลยค่ะ4 ทุ่ม5 ทุ่ม แต่ว่าก็จะไม่เห็นดวงอาทิตย์เที่ยงคืนหรอกนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงสูงกว่านี้ พยายามจะเที่ยวให้หมดทุกที่ที่อยู่ในบริเวณแถวนี้นะคะ เพื่อที่ <coughs> ถ้าเราไปท่องทางใต้แล้วเนี่ย ถ้าเราจะดิ่งกลับขึ้นมาเพื่อขึ้นไปสกอตแลนด์เราจะได้ไม่ต้องแวะตรงนี้อีก <coughs> คือเที่ยวให้ทั่วไปเลย ถ้ามัวแต่มาคิดว่า โอ๊ยฉันมาตั้ง5 เดือน เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่นะคะทุกคน เพราะว่าที่อังกฤษสถานที่เที่ยวมันเยอะ มันเยอะมาก คือเราเป็นคนไม่ได้ไปเฉพาะที่เขามีชื่อเสียงนะคะ เราไปภาษาอีสานเรียกว่าทั่วทิศทั่วแดน <laughs> บางทีบางที่ที่เราไปเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เราก็ไป บางทีมีแต่ป่าส้วมก็ไม่มีให้อย่างเงี้ยเราก็ไป <laughs> เรา คนนั้นน่าจะเป็นเจ้าของเพิ่งเห็นกันนะคะ
Pickering Castle.
ทุกคนน่าจะเพิ่งมาสองคัน คันนู้นกับของเราก็น่าจะเพิ่งมาค่ะ แล้วคือเจ้าของแบบว่ามาแบบ2 ทุ่มแล้วอะ
Around here we've got Thorpe Perrow Arboretum, Gardens and Trees. That's only 4 minutes away, 3 kilometres. We've got Jervaulx Abbey, which is a bit like Fountains and Rievaulx. That's 10 minutes away. Richmond Castle, which is about, again, about 10 or 15 minutes away. And Bolton Castle, which is similarly not very far away. Bolton Abbey's further, that's more out around Skipton. So Bolton Abbey, Pickering Castle, Skipton, Knaresborough would be better done a bit further south. You know, maybe move sites. But we've got Thorpe Perrow, Jervaulx, Richmond, Bolton Castle all round here quite easily. You couldn't be more convenient from here for any of those. Okay.
ประมาณนั้นค่ะ ขั้นต้นได้แล้วที่ไปพรุ่งนี้ <laughs> โอเคค่ะพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้กินยาอีกสักคืนหนึ่งรอดูพรุ่งนี้น่าจะเดินได้ไวขึ้นดีขึ้นนะคะ ทุกคนพาไปเที่ยวพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ